สำหรับคนที่กำลังมองหาโรงเรียนที่มีรูปแบบการ support เด็กๆ คล้ายๆกับโรงเรียน Sixth Form College ที่มีความเข้มข้นของทั้งการเตรียมเนื้อหาวิชาการเรียน และการเตรียม UCAS Application เข้ามหาวิทยาลัย และยังอยากได้โรงเรียนที่มีบรรยากาศเป็น boarding school คือมีที่พัก มีพื้นที่เป็นของตัวเอง และมี activity ให้ทำอย่างครบถ้วน วันนี้เรามีโรงเรียนที่ตอบโจทย์นี้มาให้ค่ะ นั่นก็คือโรงเรียน Concord College ที่ประเทศอังกฤษเมือง Shrewsbury ค่ะ โดยผลการเรียนและการสอบจบของน้องๆ ที่จบ Year สิบสาม หรือ A Level จากโรงเรียน Concord College มีผลการสอบได้ A ถึง A star อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นผลสอบที่สูงมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์การเข้ามหาวิทยาลัย top ๆในประเทศอังกฤษก็สูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าเรียน Medical School หรือสาขาที่เป็นสาขาแพทย์ เด็กๆที่ Concord College ค่ะ สามารถสอบเข้า Medical School ได้เฉลี่ยปีละ ยี่สิบ คนในทุกๆปีค่ะ ซึ่งจะบอกว่าการเข้าเรียนสาขา Medical School ในประเทศอังกฤษสำหรับเด็ก International หรือเด็กต่างชาติ เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ แต่ Concord มีผลงานที่เด่นมากๆในเรื่องนี้ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการเข้ามหาวิทยาลัย top ๆ เช่น Oxford Cambridge ซึ่งเข้าได้เฉลี่ยปีละ ยี่สิบ คน รวมไปถึง Imperial College London ที่มีชื่อเสียงมากๆ Concord ก็ส่งเด็กได้เฉลี่ยปีละ ยี่สิบ คนเช่นกันค่ะ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะทำให้เราต้องมาดูกันว่า Concord มีวิธีการเตรียมเด็กยังไง ให้น้องๆพร้อมในการเข้ามหาวิทยาลัย top ๆได้ขนาดนี้ค่ะ ขั้นแรกในเรื่องของ Academic แน่นอนค่ะ โรงเรียนมีการเช็คความพร้อมหรือว่าความรู้ความเข้าใจของน้องๆอยู่เสมอ โดยการจัดการสอบทุกวันเสาร์หรือที่เด็กๆเรียกกันว่า Saturday Test คือการ recheck ความรู้ของเด็กในแต่ละ topic ในหนึ่งสัปดาห์ที่เรียนจบมา เด็กยังไม่เข้าใจตรงไหน เด็กยังมีความผิดพลาดตรงไหน การสอบ Saturday Test เนี่ยแหละค่ะทำให้โรงเรียนสามารถตามจี้หรือตามประกบเด็กๆที่ยังไม่เข้าใจในบางเนื้อหาได้ค่ะรวมไปถึง Material Support ที่ดีมากๆค่ะ ที่ทำให้น้องๆที่เรียนที่ Concord College สามารถเข้าถึงตัวข้อสอบ Past Paper หนังสือต่างๆ ที่มีความหลากหลายและก็ครอบคลุม เพื่อใช้ในการเตรียมพร้อมในการเข้าสอบค่ะ และด้วยการให้ความสำคัญกับการที่เด็กจะได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be นะคะ โรงเรียนจึงมีโปรแกรมที่เรียกว่า Career Guidance มาให้ช่วยเด็กๆในการเลือกมหาวิทยาลัยเลือกสาขาการเรียนที่เหมาะกับตัวเด็กเองค่ะ แล้วยังต่อยอดไปถึงการเตรียม admission test การเตรียม interview การเตรียมเข้า Oxford Cambridge การเตรียมเข้า Medical School และการเตรียม UCAS Preparation ที่มีทีมการเตรียม UCAS ที่ใหญ่แล้วก็ strong มากๆ จากการที่มีการช่วย support UCAS Preparation หรือว่าการเตรียม Career Guidance ให้เด็กๆอย่างดีค่ะทำให้ผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กๆที่ Concord College ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็เด็กๆได้เข้ามหาวิทยาลัย top ๆตามที่ตัวเองอยากเข้าค่ะ และข่าวดีก็คือน้องๆคนไหนที่อยากจะย้ายไปเรียนต่อที่ Concord College ไม่ว่าจะเป็นในช่วง Year เก้ เก้า Year สิบ หรือว่า Year สิบสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะโรงเรียนได้เปิดรอบรับสมัครที่เดือน January ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นรอบพิเศษมากๆ ปกติโรงเรียนจะเปิดเทอมทุก September ใช่ไหมคะ แต่ว่าในรอบนี้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนพิจารณาเปิดรอบการเรียนในรอบ January สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาให้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือที่มีน้อยสำหรับน้องๆที่พร้อมมากๆจริงๆ และอยากเข้าไปอยู่ในบรรยากาศการเรียนในโรงเรียนที่มีทั้งเนื้อหา academic เข้มข้นนะคะ และบรรยากาศการใช้ชีวิตในโรงเรียนที่เป็น boarding school มี activity มีเพื่อนๆให้ร่วมแชร์เรื่องที่ชอบเรื่องที่สนใจกัน ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ รวมไปถึงน้องๆที่กำลังวางแผนจะย้ายเข้าโรงเรียนดีๆในประเทศอังกฤษใน September ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถเริ่มสมัคร Concord College ได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ โรงเรียนดีๆ แล้วก็โอกาสที่จะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆในประเทศอังกฤษรออยู่ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ครูจ๋อมแจ๋มหรือว่าทีมงาน APSthai ทุกคนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ